ไฟหน้ารถยนต์ของคุณเริ่มหมองไม่ใสแล้วหรือยังคะ ปล่อยให้ไฟหน้ารถยนต์ของคุณหมองเหลือง ก็จะทำให้รถยนต์ของคุณดูเก่าไม่สวยด้วยนะคะ มาขัดไฟหน้ารถยนต์กันดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะทำให้รถของคุณแลดูเหมือนใหม่ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะขัดไฟหน้ารถยนต์กับเรานะคะ โทรเข้ามานัดวันเวลาที่จะเข้ารับบริการได้เลยค่ะ เพียงแค่ไฟหน้ารถยนต์ของคุณดูเงาใส แค่นี้รถของคุณก็จะดูเหมือนใหม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันที่ Wash So Good ค่ะ